มา
เออขยับขยับขยับเข้ามา
อุ้ยมัน
ไอ้ฟิวไม่เห็นไอ้ฟิว
อ่ะมามา ฉันเนี่ย
ฉันไม่อยากจับมือ เหนียว
เหนียวเหรอ
อยู่ที่หน้าไม่ได้อยู่ที่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า ตั้งกล้องทำไมนี่
มา
มันใกล้ไป
มึงรู้ป่าวว่ามันไม่ต้องใกล้กันก็ได้อะ
เออมันไม่ต้องใกล้กัน กูตกใจอะตอน มันใกล้เออมันต้อง
มึงแต่ตอนแรกที่ตายแล้วที่เข้าใจผิดแล้วกูบอกไอ้ฟิวแล้วกูหันมามองมันเห็นว่าใครมองมันแล้วกูก็อย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันก็สะดุ้งกันเองครับมันจ้องกันเชื่อกูอย่าไปมอง
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันดูดินด้วย
สองรอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เห็นปะ
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ขอสักห้ารอบที่ไม่มองกันดิ
เกมตลกอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่แล้วทำไมพอห้ามมันไม่มีใครอยู่เงี้ยมัน
เอาใหม่เอาใหม่เลย
มากเลย กูมองอย่างแม่แล้วกูเห็นไอ้ห่า
มา
เลือกมองใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มองใหม่ มองมึงแต่ไม่ได้หันหน้า
มองแต่ตา
มึงหันตามมาด้วยสิ
เหมือนกัน
เอาใหม่หันหน้ามา
แล้วเออมันแบบเป็นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยกัน
เออ
มาเฮ้ยมันจะขี้มูกอ่ะ
อีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
อี
แค่ขี้มูกค่ะคนนี้ค่ะ
มาเร็วมา
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แม่คือ
อะไรวะ มันบอกใคร
มึงมองกู แม่มองมึง แล้วตาหันจะมองกู
อย่างเงี้ย
มันน่ามองกูเหรอ
หน้าอยู่ไอ้ฟิวตาอยู่ไอ้หา
อ๋อตัวอย่างงี้คือ
ตายเยอะถูก
จุก จุก แม่ตั้งชื่อเกมแบบเล่นคลายสีเหรอ
คน10 คนมันยังไม่สบอ่ะ
เอา
เออ
แต่คนเดียวมันเริ่มไอ้นี่แล้วด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็มันซ้ำเลย
ใช่มันหนึ่งสองสามสี่ห้า หยิบน้ำให้หน่อย หยิบน้ำให้หน่อย
โอ้หายใจ
โอ๊ยโอ๊ยโดนแล้ว
หายใจ
หยิบเองแล้วกัน โอ๊ยน้ำร้อนจริง
กูเป็นมันนะกูจะหันไปกรีดใส่
เป็นกูกูก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ อยากเล่นอยากเล่น แม่เอาน้ำให้หน่อยเหรอ
หนึ่ง สองสามเอ้ย0.5
แม่ล่ะแม่ล่ะ
ตอนนับไม่กดกดปุ๊บไม่นับเร็ว
ใช่ไหมได้
ถ้ากูจะกิน
โอ้เหนื่อยวะ
มามาเล่น
อยากเล่นมันอยากเล่น
ชอบมาก
อยากเล่น
ขอพักก่อนไม่ไหวแล้ว
นายหาเกมอื่นมาคันเลยนะ
เหนื่อยอะ
ดิวเลย
ลูกคุณหนูงอแง
ดิวเลย
มา
มา
อ๋อ เหรอ ก็อุตส่าห์เหรอ กูไม่ร้องแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
มึงห้ามเลยสิ
ดูลูกมา ลูกใคร
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
แม่ตาโปนชิบหาย
ไอ้แม่โปนกู
เป็นยังไงแม่เป็นยังไง
มึงก็เป็นอย่างนี้ แต่ก็เห็นนะไอ้ฟิลไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นเหมือนค่อยๆหันนะ ลูกกระตาค่อยๆมองอย่างนี้
อย่างไงนะอย่างไงนะ
ห่างตา เออเหมือนมองแม่เลยเหมือนตอน
หันหน้าอยู่ทางไหน
ต่ำเหรอ
มองต่ำ
มาตาสุดท้าย
ใช่ตาสุดท้าย
หนึ่งสองเอาให้ได้ห้ารอบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้ารอบ
เพลงของ
เหยินมาวะ
ไม่ตายแล้ว สนุกไหมคะ
สนุกมากโดยเฉพาะคนนับ คนหนึ่งก็ทำงาน